สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับอูนะครับร้อยโทเอกพลบุญมีณชุมแพนะครับ วันนี้อูนะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับภาพรวมนะครับแล้วก็ภารกิจของทางด้านของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด หลังจากที่ได้มีการเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการครับ
ซึ่งในห้วงวันที่ 26 ถึงวัน 28 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะนะครับเดินทางเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญครับของกองทัพมาเลเซีย โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับได้มีการเดินทางไปยังกระทรวงกลาโหมมาเลเซีย และได้มีการตรวจแถวนะครับทหารกองเกียรติยศ จากนั้นนะครับได้มีการเข้าเยี่ยมคำนับนะครับพลเอกตันซาลีดาตุกเซอรี โมฮัมหมัดบินอับดุลลามัน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซีย และนายอาร์ตลีบินซาฮาลี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลเซีย โดยโอกาสนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ ได้เดินทางเยือนสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยมีคุณลดาภูลมาศเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ ได้ให้การต้อนรับเนื่องในโอกาสเดินทางมาเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ในฐานะของแขกกองทัพมาเลเซีย โดยมีทีมประเทศไทยนะครับประกอบไปด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายตำรวจ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคง ให้การต้อนรับ โดยทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับได้ร่วมในการหารือระหว่างการรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ไทยมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านของการติดตามผลการมาเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงที่ผ่านมา และความร่วมมือนะครับระหว่างกองทัพและก็ฝ่ายความมั่นคงของไทยมาเลเซีย พัฒนาการทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจของมาเลเซีย และสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลาง ทั้งนี้นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเองเนี่ยก็ยังได้มีการแสดงความขอบคุณนะครับเอกอัครราชทูตและทีมประเทศไทยนะครับที่ให้การสนับสนุนภารกิจทางด้านของความมั่นคง ตลอดจนนะครับข้อมูลที่มีความสำคัญในด้านของการดำเนินงานทางด้านของต่างประเทศของเหล่าทัพ นอกจากนี้นะครับเอกอัครราชทูตยังได้มีการแสดงความพร้อมนะครับของประเทศไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์ในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง โดยโอกาสนี้นะครับทางด้านของพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้มีการเดินทางไปเยี่ยมเยือนนะครับในส่วนของค่ายเทเลเด็กนะครับณรัฐมาลากา โดยโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของทางด้านของกองทัพมาเลเซีย โดยได้มีการรับชมการสาธิตและก็การแสดงนะครับปฏิบัติการทางด้านทหารของกองทัพน้อยส่งทางอากาศที่ 10 หน่วยพร้อมรบนะครับเคลื่อนที่เร็วของกองทัพมาเลเซีย โอกาสนี้นะครับทางด้านของกองทัพมาเลเซียนะครับได้มีการจัดพิธีมอบหมวกมาลุนเบเร่ของหน่วยรบพิเศษกองทัพ และปีกรบกิตติมศักดิ์นะครับของหน่วยรบพิเศษมาเลเซีย เพื่อเป็นเกียรตินะครับแก่ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการมาเยือนมาเลเซียในฐานะแขกสำคัญของกองทัพมาเลเซียอีกด้วย นอกจากนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับได้มีการพบกับนายทหารหญิงของกองทัพมาเลเซีย นั่นก็คือร้อยโทหญิงมนัญญานายทหารฝ่ายกฎหมายประจำกองทหารราบที่ 2 ประจำการอยู่ที่รัฐปีนัง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่นะครับเป็นพิธีกรและสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยทราบนะครับว่าเธอนะครับก็มีแม่นะครับเป็นคนไทย ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และส่วนคุณพ่อนะครับเป็นคนรัฐกาลันตาประเทศมาเลเซีย ซึ่งเธอนะครับก็ถือว่าเป็นสายเลือดไทยนะครับที่ได้มีโอกาสในการปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพมาเลเซีย ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับแล้วก็ความสำเร็จที่อยู่ไม่ไกลนะครับถ้าหากมีความพยายามนับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับคนรุ่นใหม่นะครับคนที่มีความฝันและอยากปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพต่างๆ ในต่างประเทศ โดยเธอเองนะครับก็มีความฝันนะครับที่จะได้รับปีกนะครับร่มของไทย และอยากนะครับมาเรียนหลักสูตรทหารในเมืองไทย ซึ่งทางด้านของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับจะได้มีการนำกลับมาหารือนะครับหาแนวทางในเรื่องดังกล่าว เพราะว่าถือว่าร้อยโทหญิงมนัญญานะครับเป็นทหารที่มีสายเลือดคนไทยเช่นเดียวกันกับคนไทยในประเทศ พร้อมกันนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดเองเนี่ยยังได้มีการร่วมสวดอวยพรนะครับขอให้สถานการณ์ความขัดแย้งนะครับที่เกิดขึ้นในโลกนะครับมีความคลี่คลายลง และโปรดนะครับนำสันติภาพความสงบสุขนะครับให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนั่นเองสำหรับในส่วนของการเดินทางมาเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการนะครับของผู้บัญชาการทหารสูงสุดในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการกำชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทย และกองทัพมาเลเซีย โดยทางด้านของทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีการยืนยันความสัมพันธ์ และมิตรภาพนะครับที่ดีระหว่างกัน ที่มีการพัฒนาความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านการฝึก การศึกษา การแลกเปลี่ยนการมาเยือน ตลอดจนนะครับความร่วมมือทางด้านกิจการชายแดน พร้อมทั้งยืนยันนะครับว่าความร่วมมือระหว่างกองทัพ จะเป็นรากฐานสำคัญในการกำชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ให้ใกล้ชิดแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
และนั่นก็คือภาพรวมนะครับของภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมา ภารกิจต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมอู๋ร้อยโทเอกพลดีบุญมีณชุมแพต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ